สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกับครูหญิงอีกแล้วนะคะ กับวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนกันหัวข้อเรื่อง ประโยชน์และโทษของลมค่ะ เรามาลองทบทวนกันก่อนนะคะ ลมเกิดจากอะไร ลมเกิดจากการเคลื่อนที่ของอากาศที่มีอุณหภูมิที่แตกต่างกันใช่ไหมคะ โดยทิศทางการเคลื่อนที่ จะเคลื่อนที่จากบริเวณที่มีอุณหภูมิสูงหรืออากาศร้อน ลอยตัวสูงขึ้น ส่วนบริเวณที่มีอากาศเย็นหรืออุณหภูมิต่ำ จะค่อยๆลดต่ำลงและเคลื่อนตัวเข้าไปแทนที่ยังบริเวณนั้น จึงทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศในแนวราบหรือขนานไปกับพื้นดินของโลกใช่ไหมคะ ซึ่งลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าการเกิดลม และชนิดของลมก็ยังแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆก็คือ ลมประจำเวลาและลมประจำฤดูใช่ไหมคะ พอจะจำกันได้ไหมเอ่ย ลมประจำเวลาก็สามารถแบ่งย่อยออกเป็นสองข้อก็คือ ลมบกและลมทะเล ส่วนลมประจำฤดูก็สามารถแบ่งย่อยออกเป็นสองข้อเหมือนกัน ก็คือ ลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ และลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ อันนี้ก็คือเนื้อหาที่เราได้เรียนผ่านมาเมื่อสองสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ถ้างั้นเราก็มีความพร้อมแล้วค่ะ ที่จะเรียนในหัวข้อที่สาม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ เรามาเริ่มกันที่ประโยชน์ของลมกันเลยค่ะ ประโยชน์ของลมอันแรกนะคะ ที่ครูหญิงจะอธิบายให้ฟังก็คือ เราใช้ลมในการเล่นกีฬาค่ะ กีฬานั้นมีอะไรบ้าง อันแรกเห็นไหมคะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังทำอะไรคะ ถูกต้องค่ะ เด็กผู้ชายคนนี้กำลังเล่นว่าวนั่นเองนะคะ การที่ว่าวของเราจะลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าได้ ก็ต้องอาศัยแรงพัดจากลมเป็นตัวช่วยนะคะ ยิ่งลมแรงลมดีมากเท่าไหร่ ว่าวของเราก็สามารถลอยขึ้นไปสูงได้มากเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นกีฬาชนิดที่สองค่ะ นั่นก็คือเรือใบค่ะ นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เรือใบต้องอาศัยลมเป็นตัวกำหนดทิศทางนะคะ ก็คือเราจะหันใบของเรือไปทางทิศทางที่มีลมค่ะ จากนั้นเรือจึงจะสามารถแล่นได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องอาศัยเครื่องยนต์ในการขับนะคะ ยิ่งลมแรงมากเท่าไหร่ เรือใบก็จะยิ่งแล่นได้เร็วเท่านั้นค่ะ ต่อไปเป็นกีฬาประเภทที่สาม อันนี้นักเรียนเคยเห็นไหมคะ เราเรียกว่าเครื่องร่อนลม เครื่องร่อนลมตัวนี้จะคล้ายๆกับการเล่นว่าวใช่ไหมคะ แต่เราเหมือนเอาตัวของเราเนี่ยค่ะ ไปติดกับว่าวตัวนั้น ให้เราล่องลอยอยู่บนอากาศได้นะคะ ตัวนี้ไม่ได้อาศัยเพียงแค่ลมอย่างเดียวนะ ต้องอาศัยเครื่องเครื่องยนต์นะคะ ที่เราติดตั้งนะคะ จึงจะช่วยทำให้เราขึ้นไปบนอากาศได้นะคะ ส่วนการที่เราล่องลอยอยู่บนท้องฟ้าได้นานนะคะ อันนี้ก็ต้องอาศัยลมเป็นตัวช่วยค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ข้อที่สองของลมค่ะ ประโยชน์ข้อที่สองก็คือใช้เดินเรือบางชนิด เรือบางชนิดในที่นี้ครูหญิงขอยกตัวอย่างเป็นเรือในภาพนี้ค่ะ นักเรียนทราบไหมคะว่าเรือชนิดนี้เรียกว่าเรืออะไร บางบ้านอาจจะมีเป็นโมเดลวางอยู่ที่หน้าบ้านด้วยนะ เราเรียกว่าเรือสำเภาค่ะ เรือสำเภานะคะ ในสมัยก่อนคนจีนจะชอบใช้ขนสินค้าในการเดินทางค่ะ เพราะอะไร เพราะเรือสำเภาเป็นเรือที่มีขนาดใหญ่ แล้วก็มีผ้าใบที่กางอยู่กับเสาเนี่ยเห็นไหมคะ ผ้าใบอันนี้แหละค่ะ ที่จะเป็นตัวรับแรงต้านลมค่ะ เมื่อลมพัดมาแรงเท่าไหร่ แรงต้านที่เกิดขึ้นตัวนี้ มันก็จะช่วยทำให้เรือเคลื่อนที่ได้เร็วนะคะ ซึ่งผ้าใบเหล่านี้เราสามารถหักเหทิศทางได้นะคะ เพื่อให้เรือแล่นไปในทิศทางที่เรากำหนดเองได้ค่ะ ต่อไปเป็นประโยชน์ข้อที่สามค่ะ อันนี้นักเรียนบางคนอาจจะเคยเห็นก็ได้นะคะ ถ้าไม่เคยเห็นอย่างน้อยก็ต้องเห็นในทีวีหรือในสารคดีนะคะ นั่นก็คือการใช้ลมในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ ในภาพที่เราเห็นนั่นก็คือกังหันลมขนาดใหญ่นะคะ ดูในภาพเหมือนจะอันเล็กๆใช่ไหมล่ะ แต่จริงๆแล้วอันใหญ่มากค่ะ โดยเขาจะมีการติดตั้งมอเตอร์นะคะไว้ที่ภายในเสาด้านบนนะคะ เมื่อใบพัดเกิดแรงหมุนนะคะ เราจะเอาพลังงานกลที่ได้จากการหมุนเนี่ยแหละค่ะ ไปแปรเปลี่ยนแปลงสภาพให้กลายเป็นพลังงานไฟฟ้า ให้เราได้ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ต่อไปอันนี้เป็นกังหันลมค่ะ แต่แตกต่างจากอันเมื่อกี้ใช่ไหม อันเมื่อกี้อันใหญ่มาก แต่อันนี้กังหันลมเป็นอันเล็กๆค่ะแต่ก็ใช้ประโยชน์ได้เหมือนกัน กังหันลมอันนี้นะคะ จะใช้เพื่อวิทน้ำเข้านาเกลือค่ะ ในประเทศไทย ใครเคยไปเที่ยวนาเกลืออาจจะเคยเห็นนะคะ นอกจากนี้นะคะ ลมยังช่วยในเรื่องของการกระจายเมล็ดพันธุ์พืชค่ะ เพราะเมล็ดพันธุ์พืชบางชนิด มันต้องอาศัยลมในการกระจายไปยังบริเวณอื่นๆ แทนการหล่นอยู่เพียงใต้ต้นของตนเองนะคะ อย่างเช่นดอกไม้ในภาพนะคะ อันนี้ก็คือเมล็ดของมันเนี่ยจะมีน้ำหนักเบามากๆ ถ้าหล่นอยู่ใต้ต้นมันก็อาจจะตายนะคะ เพราะมีการแข่งแย่งอาหารกันเยอะ แต่ถ้ามีลมมาพัดนะคะ ลมจะช่วยพัดเมล็ดนั้นออกไปไกลจากลำต้นของมันนะคะ เมื่อไปไกลมากขึ้น อาจจะไปเจออาหาร หรืออาจจะไปเจอแหล่งที่ดีที่มีน้ำมีแร่ธาตุมากกว่าบริเวณที่มันอยู่ มันก็จะไปช่วยเรื่องของการกระจายพันธุ์ของเมล็ดพืชนะคะ อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของลมอีกทางนึงค่ะ ฟังประโยชน์ของลมมาเยอะแล้ว ลองมาฟังโทษของลมบ้างนะคะ ใครว่าลมไม่มีโทษ จริงๆมีเหมือนกันค่ะ อย่างในภาพ ลมก็สามารถทำลายพื้นที่ทางการเกษตรได้ อย่างเช่นในภาพเนี่ยนะคะ เขาทำอาชีพปลูกข้าวค่ะ หรือทำนานั่นเอง ต้นข้าวที่เห็นสภาพเป็นยังไงคะ ล้มระเนระนาดไปคนละทิศคนละทาง เพราะอะไร เพราะได้รับแรงลมนั่นเองค่ะ ซึ่งต้นข้าวเป็นต้นที่ไม่มีความแข็งแรง ยิ่งถ้าเจอลมแรงเท่าไหร่ สามารถโค่นล้มได้ง่ายนะคะ และเมื่อโค่นล้มแล้ว การออกรวงข้าวอาจจะไม่ออกเลยก็ได้ ทำให้ชาวนาที่ทำนาปลูกข้าวนั้น ได้รับผลกระทบที่เสียหายเลยล่ะค่ะ อาจจะไม่มีข้าวขายเลยก็ว่าได้นะคะ นอกจากลมจะทำลายพื้นที่ทางการเกษตรแล้ว ลมยังสามารถทำลายบ้านเรือนให้ได้รับความเสียหายก็ได้ด้วยนะคะ วันไหนถ้ามีลมพายุแรงๆ มาทั้งลมและฝน สิ่งที่เกิดขึ้นตามหน้าข่าวตามหนังสือพิมพ์ที่เราเห็นมีบ่อยครั้งเลยค่ะ ที่บ้านเรือนจะได้รับความเสียหาย ทั้งหลังคาพัดปลิวหนี หรือแม้กระทั่งตัวฝาผนังของบ้านอาจจะพังถล่มลงมาเลยก็ได้ นี่ก็เป็นโทษของลมอย่างหนึ่งนะคะ เท่านี้ยังไม่พอนะคะ ถ้าหากว่าลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ พัดพาฝนและลมมา แล้วฝนตกทั้งวันทั้งคืน สิ่งที่ตามมาคืออาจเกิดภาวะน้ำท่วมด้วยนะคะ ทำให้บ้านเรือนเนี่ยนอกจากพังทลายไปกับลมแล้ว ยังสามารถเกิดน้ำท่วมบ้านเรือนเสียหาย เราก็ไม่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ดังนั้นการเกิดน้ำท่วมจะเกิดจากลมมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามานั่นเองค่ะ ส่วนตัวอย่างนี้นะคะ ก็คือโทษของลมอีกเหมือนกันค่ะ ลมสามารถทำให้เครื่องบินตกได้นะคะ ถ้าหากมีเครื่องบินที่กำลังล่องลอยอยู่บนอากาศ แล้วไปพบเจอกับพายุลมที่รุนแรง การบังคับเครื่องบินให้ร่อนอยู่บนท้องฟ้านั้น ก็เป็นเรื่องยาก อาจเกิดอุบัติเหตุที่ทำให้เครื่องบินตกได้ง่ายนะคะ ซึ่งก็มีหลายครั้งที่เกิดขึ้นกับเครื่องบินของประเทศไทย อันสุดท้าย เหตุการณ์นี้น่ากลัวที่สุดเลยค่ะ ซึ่งเคยเกิดขึ้นกับประเทศไทยมาแล้วครั้งหนึ่ง เราเรียกว่าการเกิดสึนามิ การเกิดสึนามินี้เกิดขึ้นจากลมพายุเป็นส่วนหนึ่ง กับอีกส่วนหนึ่งก็คือเกิดขึ้นจากการเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกนั่นเองนะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับวันนี้ในการเรียนเรื่องของประโยชน์และโทษของลม วันนี้ครูหญิงมีกิจกรรมให้นักเรียนทำค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เขียนประโยชน์ของลมมาหนึ่งข้อในสมุดนะคะ เขียนประโยชน์ของลมมาหนึ่งข้อ จากนั้นวาดภาพประกอบข้อที่นักเรียนเขียน ตัวอย่างเช่น ครูหญิงเขียนว่า ลมสามารถใช้เล่นกีฬาว่าวได้ ครูหญิงก็จะเขียนลงไปใช่ไหมคะ เสร็จแล้วครูหญิงก็วาดภาพเด็กผู้ชายคนนั้นกำลังเล่นว่าวลงไปนะคะ แล้วก็ระบายสีให้สวยงาม ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จเรียบร้อยสำหรับกิจกรรมวันนี้ค่ะ หวังว่าการเรียนในวันนี้ นักเรียนจะได้รับความรู้กันอย่างสนุกสนานนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ รอดูนะคะว่าครูหญิงจะมีกิจกรรมอะไรมาให้ทำ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ